สยาโมกลับไปกระบี่รอบนี้นะคะ ไม่ต้องเช่ารถอีกแล้ว เพราะว่าวันนี้เราจะไปซื้อรถกันค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่เต็นท์รถวิชิตทวียนต์คนกระบี่ต้องเคยเห็นอยู่แล้วเพราะว่าร้านอ่ะอยู่ตรงสามแยกไฟแดงวัดถ้ำเสือเท่าที่จำความได้คือเต็นท์เนี้ยอยู่มานานมากเลยนะตั้งแต่เราเกิดเลยมากระบี่รอบนี้ไม่อยากเช่ารถแล้วอ่ะทุกคนก็เลยมาตามหารถราคาน่ารักน่ารักเอาไว้ใช้ขับในกระบี่ซึ่งก็คือรถมือสองนั่นแหละเราก็เลยมาที่เต็นท์นี้นะคะ
การ เท่าที่ กลับ ก็เลย ซึ่ง
แต่คือพอมาถึงจริงๆโอ้โหมันเป็นอาณาจักรเลยว่ะทุกคนว่าความตั้งใจของเราวันนี้คืออยากได้รถเก๋งสภาพดี
อ่าบอกก่อน
ทุกคนว่า เอ็ม จี สีเหลืองอันนี้เป็นไงเฮ้ยทุกคนมันใหม่มากนะ
เอ้ย
แล้วราคาสี่แสนราคามันตกจากมือหนึ่งเยอะมากนี่แหละสาเหตุที่หนูมาหารถมือสอง
ราคา นี่ เฮ้ย
ฮุนไดเหรอฮุนไดสตาเลียจริงๆเป็นรถในฝันที่ทดไว้ในใจนะว่าอยากได้มานานแล้วเนี่ยเหมาะกับซื้อไว้ใช้ที่กรุงเทพเพราะว่าเราทำงานแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับมาดู
อัน หรือว่าไป
คันนี้เลยดีกว่ารถถูกปาล์มน้องรู้จักรถบรรทุกนะคะเหมาะกับเจ้าของสวนปาล์มอยู่นะที่กลัวและได้ยินมาเยอะมากคือรถมือสองแบบรถย้อมแมวหรือเปล่า
รถ ไม่ สิ่งหนึ่งที่
แบบรถชนมาหรือเปล่าจมน้ำมาไหมอะไรอย่างนี้คันห้องเครื่องคือใหม่เอี่ยมเลยเวลาดูรถมือสองอย่าดูแต่ภายนอกทุกคนต้องดูตัวเครื่องนี่แหละจริงซื้อกับเต็นท์แบบนี้
สภาพแต่ละ นะ เอา